สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กราบสวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
ครับ สวัสดีคุณเอ็ดดี้
วันนี้ครับพี่หนุ่ม TheaterHouse ต้องบอกว่าโอ้โห ดังเปรี้ยงป้างแล้วก็ตูมตามมากตั้งแต่ ทำแบรนด์ Home Cinema มันเป็นเพราะอะไรที่คนให้การตอบรับแล้วก็แห่กันสั่งออเดอร์สั่งของแบรนด์ที่เราพูดถึงวันนี้คือแบรนด์ Krix ใครที่เป็นคอ Home Cinema ตัวแบบตัวยงนะ เล่นแบบต่างๆนี่เขาเล่นกันทั้งประเทศแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะเอเชียนะฮะและทางอเมริกายุโรปเนี่ยก็นิยมกันมากๆอยู่แล้ว เพราะแบรนด์เขามีชื่อเสียงยาวนานวันนี้ มาอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนๆ Krix นี่คงได้ชมไปด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นลำโพงที่ราคาดี ไม่สูง แต่คุณภาพเนี่ยไปเทียบเท่าแบบระดับแบบ บนๆที่เป็นล้านๆได้แบบสบายๆอะไรครับที่ทำให้
ครับ
Krix วันนี้ประสบความสำเร็จครับพี่หนุ่ม
จริงๆ Krix เองเขาก็ดังมากอยู่แล้วพอก็เป็นลำโพงที่อยู่ในโรงหนัง
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างตอนนี้น่าจะชิงอันดับหนึ่งกันอยู่ มีชิงกับอีกบางแบรนด์อยู่ว่าใครจะเป็นลำโพงในโรงหนังมากที่สุดในโลกอะไรเงี้ย
เออ
เขาดังขนาดนั้น แต่ว่า Krix เนี่ยเป็นพื้นฐานมาจากออสเตรเลีย
ครับ
โดยคุณสกอตคลิก
อืม
เป็นผู้ออกแบบ มีคนเห็นแววของคุณสกอตคลิก
อืม
ว่าทำลำโพงมาแล้วโอเค
อืม
ก็เลยจ้างขึ้นมาทำ
อืม
ให้ออกลำโพงแบบลำโพงคือเอาในโรงหนังให้มันอยู่ในบ้านให้ได้
อืม
ซึ่งเขาก็ทำในโรงหนังอยู่แล้ว
อืม
ก็กำหนดสัดส่วนกำหนดมาว่าเดี๋ยวนี้ในบ้านเนี่ยทำลำโพง cinema ดีๆเนี่ยมันควรจะขนาดไหนบ้าง
อืม
เขาก็เลยย่อขนาดแต่ใช้คุณสมบัติเดียวกัน
อืม
ออกมา มันทำให้บ้านกลายเป็น home cinema แท้ๆ ก็คือเหมือนเราไปอยู่ในโรงหนังจริง
นะครับเอาโรงหนังมาไว้ในบ้านนั่นแหละ
ๆ อันนี้น่าจะน้อยแบรนด์ที่ทำได้
อืม
แล้วก็เทคโนโลยีที่ตอนนี้ ทุกคนยอมรับนะครับ แล้วก็ชอบมากที่สุดก็คือ Infinite Baffle Wall
อืม
Infinite Baffle Wall ก็คือ จะเป็น 3 Channel หน้า LCR แล้วก็จะมี Subwoofer คั่นกลางอยู่ 2 ตัว
อืม
ทุกอย่างเนี่ยจะติดกันเป็นแผงเลย ก็คือเป็น wall เป็นกำแพง
อืม อืม
แล้วเราก็ต้อง built in เพื่อปิดผนังทุกอย่าง ก็คือลำโพงชุดนี้จะใส่เข้าไปในผนัง
ครับ
ที่เราทำเอาไว้ แล้วก็พอดี
อืม
ด้านข้างก็จะเป็นผนังเต็มทั้งหมด แล้วก็ต้องแข็งแรง เพราะฉะนั้น
เป็นตู้ปิดตู้เปิดครับพี่
direct เป็นตู้เปิด
เออแล้วมีปัญหาไหมฮะสำหรับผนังพวกนี้ต้องออกแบบพิเศษไหมฮะ
ตู้เปิด คือผนังด้านข้างก็ต้องแข็งแรง
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่เราทำแบบนี้ก็เพราะว่าจำกัด direction มัน ก็คือให้เสียงมันเป็น fast เป็น forward fast forward ก็คือมาหาเราอย่างเดียว
อ๋อ เป็นตู้เปิดแต่ port ท่อระบายเบสมันออกด้านหน้าไง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคแต่ตู้ขนาดเขาไม่ได้เล็กนะเขาใหญ่อยู่นะ Krix เนี่ยพี่
ใช่ใช่ก็เขามีทุกขนาดครับ ก็สำหรับห้องขนาดประมาณสัก10กว่าตารางเมตรเนี่ยก็มีสำหรับ
อืม
MX5 มารองรับแล้วก็ใหญ่มากๆ
อืม
อย่างห้องที่เราใช้เนี่ยประมาณ5คูณ8 Krix กำหนดว่าเราใช้ได้แค่ MX 30
ห้องนี้นะครับ
ใช่ซึ่งรุ่นท็อปก็คือ
อืม
MX 40 เราอยากเอามาลงมากเลย แต่เขาบอกว่าความลึกมันไม่พอ
อืม
เขากำหนดทุกอย่างมาเป็นข้อกำหนดที่ละเอียดยิบเลย
ครับ
แต่ว่าถ้าทำตามข้อกำหนดเขาได้เนี่ยเราก็จะได้คุณสมบัติ แล้วก็สิ่งที่เขาออกแบบมา มันทำให้ คุณภาพเสียงได้ 100%ตามที่เขา
อืม
กำหนด
โอ้แล้วคนไทยตอนนี้รู้สึกว่าเล่นกันเยอะนะพี่นะ
ผมว่าเยอะครับเยอะโดยเฉพาะซับวูเฟอร์ของเขาตอนนี้ดังมากซับวูเฟอร์ passive นี่น่าจะ
อืม
ผมสต็อกทั้งหมดอ่ะไม่พอเดือน2เดือนหมดสั่งเดือน2เดือนหมดสั่ง
อืม สั่งสั่งสั่งคนนี้ก็สั่งเพิ่มอีกโอ้โหเพราะคนตอบรับกันเยอะมากๆดีมากๆครับ
มันเป็นซับวูเฟอร์ที่สั่งได้ คืออยากได้ speed ดีได้
อืม
อยากได้ลึกได้ อยากได้แรงปะทะได้ อยู่ที่คนเซตคนจูน
อืม อืม
แล้วมันสามารถเข้ากับลำโพงยี่ห้ออื่นก็ได้
ครับ
ในเคสที่ว่าเรามีลำโพงอื่นอยู่แล้ว แต่เราขาดอยากได้ซับวูเฟอร์ดีๆนะ passive ดีๆ
อืม อืม
Krix เนี่ยตอบสนอง ตอนนี้ซับวูเฟอร์ก็เลยเป็นอะไรถ้าเกิด
อืม
น่าจะเป็นสิ่งที่ขายดีที่สุดของเขา
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นห้องเริ่มต้นใหม่เลยเนี่ย Baffle Wall ของเขา ตอนนี้อันดับหนึ่งของเรา
อืม
คือยอดขายเรานับไม่ได้ดีกว่า
อ่า
เยอะแล้วมีเซ็นสัญญากันประจำ
นะครับต้องเรียกว่าที่ THEATERHOUSE เนี่ยครับพี่หนุ่มก็มีจัดแสดงโชว์แบรนด์
ครับ
Krix เนี่ย
ครับ
หลาย system อยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่
นะครับวางระบบของ Krix ให้ทดสอบพี่น้องได้มาชมนี่เป็นยังไงบ้างครับที่นี่ฮะ
ก็ตอนนี้เบื้องต้นก็ 2 ห้องนะครับเรามีห้อง
ครับ
18 ตารางเมตร ก็เลยโชว์เป็น MX10
ครับ
นั่นแปลว่า MX10 นั่นก็สามารถใช้ตั้งแต่ 15 ตารางเมตรถึง 20 ตารางเมตรสบายๆ
ครับ
ห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งก็ห้องที่เราถ่ายทำอยู่เนี่ยก็จะเป็น Krix MX30
ครับ
ก็คือน้องลอง
ครับ
top ลอง top ลองตัวท็อปจะเป็น
อืม
MX40 ที่บอกว่าห้องเราลึกไม่พอ
อืม
ก็จะเป็นตัวรอง top แล้วก็จะ
และจะได้ชมด้วยนะฮะสำหรับรุ่นใหญ่อะครับ
มีรุ่นที่เป็น commercial เลย
ครับ
คือ Mega Cyclonic
โอ้
จะเป็นตัวใหญ่พิเศษ อันนี้ก็จะไปใช้ในห้องใหญ่
ที่ เราเห็นในภาพตอนนี้เลย
ใช่ใช่ก็
ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการ ทำ
ครับอีกประมาณเร็วๆนี้เดือน2เดือนนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบแต่ห้องนี้มันก็จะเป็นห้องที่หมุนเวียนแบรนด์ลำโพงไปเรื่อยๆเพราะเป็นห้องใหญ่สุดแต่ว่ามันก็มีไม่กี่แบรนด์
ครับ
ที่สามารถจะอยู่ในห้องนี้ได้เพราะห้องมันใหญ่มาก
ห้องขนาดเท่าไหร่ครับห้องใหญ่ของที่นี่
ประมาณ
THEATERHOUSE
125 ตารางเมตร
หรือเท่าไหร่คูณเท่าไหร่โดยประมาณพี่
10คูณ12.5
10 เมตรคูณ 12.5 เมตร
จุด5 เมตรแล้วก็สูงประมาณ6เมตรครึ่ง
สูง 6 เมตร
ครึ่ง
โอ้แล้วทำเป็น step เหมือนโรงหนังด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับห้องนี้ก็เลยทำเป็นเว็บเปิดตัวสินค้าแล้วก็
โอ้เรียก เหมือนโรงหนังเลยนะ
ใช่แล้วก็เอาไว้สำหรับ เรื่องการสอน
ครับ
สื่อการสอนเพราะว่าเราจะมีเปิดสอน take course อะไรด้วย
แล้วก็ได้สัมผัสกับ Krix ที่เป็นรุ่น flagship
ใช่ใช่ใช่
นะครับโอ้ยน่าตะลึงนะฮะใครที่ยังไม่เคยได้ฟัง Krix เนี่ยผมบอกเลยว่าชาติหนึ่งคุณต้องลองฟังนะครับแล้วคุณจะได้รับรู้ถึงประสิทธิภาพของ Home Cinema แบบ Professional เนี่ยมันเป็นยังไงก็ต้องมาฟังที่ THEATERHOUSE
ครับ
สำหรับ Krix ตัวนี้เนี่ยถามว่า มันเลือกแอมหรืออะไรพวกนี้ไหมฮะเป็นลำโพงประเภทแบบยังไงฮะ
ข้อดีเท่าที่เล่นมาเลยนะครับที่ชอบมากที่สุดคือมันไม่เลือกแอมนี่แหละเราเลยชอบ
อืมอืม
ผมใช้ class AB ก็ได้
อืม
เอาแอมไทยก็ได้ครับหรือเป็น
อืม
class D ก็ได้ท
อืมั้
งของเยอรมันของอิตาลี
อืม
Power Soft ที่เราใช้
อืม
เนื่องจากมันขับง่ายแล้วมันก็ค่อนข้าง
อืม
user friendly ใช้ง่ายมากขับง่ายอะไรง่าย
อืม อืม
setup ก็เลยง่าย
อืม
ไม่แปลกที่ไปออกงานที่ไหนทุกครั้งคนก็จะติดใจใช่
ชอบ อืม
เป็นห้องที่เป็นไฮไลท์ทุกครั้งที่ไปออก
อืมแล้วราคาก็ต่อกันลดราคากันได้ง่ายๆเหมือนกันเหมือนสเปคนะ
ประมาณหนึ่ง <laughs> ประมาณหนึ่ง
<laughs> นะพิเศษจริงๆแต่ว่าไม่เพียงเท่านั้นยังมีลำโพงฟังเพลงด้วยเหรอฮะพี่ของเขา
ใช่ครับจริงๆ Krix เองอะเป็นมีลำโพงฟังเพลงด้วย
อืม
แล้วก็มีรุ่นหนึ่งที่เขาจะบังคับ dealer
อืม
ทั่วโลกทุกเจ้าต้องสั่งไว้โชว์เพราะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นลำโพงฟังเพลงที่ดีที่สุด
ครับ ครับ อืม
ผมก็ได้ฟังแล้วก็ตะลึงครับตะลึงตะลึง
อืม
ชื่อรุ่น Esoteric Altum
เป็นลำโพงฮอน
เป็นลำโพง horn
อืม
เป็นลำโพงวางหิ้งสองทาง
ครับ
ประมาณแสนกว่าบาท
อืม
แต่ว่า tweeter กับวูฟเฟอร์นี่ก็ใช้ของ ScanSpeak รุ่นท็อปเลย
อ๋อ
เฉพาะ driver นี่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยครับ จะอยู่ในลำโพงหลักล้านเท่านั้นเลย
ครับ
แต่คู่นี้ไม่ถึง200,000
อืม อืม
มันคือเราตอนแรกเราก็เคยฟังเราก็ประหลาดใจว่าทำไมเขาต้องบังคับสั่ง
อืม
แต่พอสั่งมาแล้วเลยรู้เลยว่าทำไม
อืมให้ได้รับรู้ว่าเขาก็พัฒนามาจากการฟังเพลงได้
ใช่ใช่
ดูหนังเขาก็เป็น
ใช่
professional ได้
เพราะฉะนั้น Krix เองก็เลยเป็นลำโพงดูหนังที่ฟังเพลงได้อีกแบรนด์หนึ่งเหมือนกัน
อืม
ซึ่งTHEATERHOUSE ค่อนข้างเน้นเรื่องนี้เหมือนกัน
อืม
เราอยากให้ห้องห้องหนึ่งใช้ได้หลากจุดประสงค์
อืม
ตัวนี้ก็เป็นตัวยืนยันครับว่า Krix เนี่ยสามารถฟังเพลงได้จริง
และเป็นเครื่องบดพิสูจน์แล้วนะครับเห็นบอกว่า โหซื้อกันทั้งจังหวัดเลยยี่ห้อ Krix จริงไหมพี่จังหวัดอะไรพี่
เอาทางฝั่งอีสานเนี่ยซื้อเยอะมากเยอะมาก
ทางฝั่งอีสานเลยทั้งภาคเลยนะฮะ
ครับ ขนาดนั้นเลย
ใครอยู่อีสานเนี่ยไปดูห้อง home cinema ใหญ่ๆนี่เจอ Krix แน่นอน
ครับ
นะครับแล้วก็ที่กรุงเทพนี่ก็ซื้อกันอยู่แล้วนะครับก็
ครับ
ใครที่ยังอยากจะมีโอกาสดีๆได้ฟังลำโพง home cinema ดีๆแบบ Krix ตัวนี้นะครับแวะเวียนมาที่ TheaterHouse
ครับ
นะครับมาไม่ยากนะครับปัก Google Map มาได้เลยพิมพ์ภาษาอังกฤษ
Theater House
Theater House นนทบุรี
แม่นยำแม่นยำ
นะครับอยู่ตรงบางบัวทองนี่เองติดตามสินค้าดีๆกับทาง TheaterHouse นะครับมีหลากหลายแบรนด์หลายท่านทราบอยู่แล้วว่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์เจ้าพ่อโปรเจกต์สร้างบ้านไม่ว่าจะเป็นคฤหาสน์หรือบ้านเล็กๆคอนโดพี่หนุ่มก็รับทำหมดและมีหลากหลายแบรนด์ให้คุณเลือกทั้งดูหนังฟังเพลง ในราคาที่ AudioNice กล้าการันตีเลยว่าน่าจะถูกเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยอย่างที่คุณคิดไม่ถึง อยากได้แบรนด์ไหนลองเข้าไปดูในเพจของ TheaterHouse ได้นะครับผมนะครับหรือโทรมาถามตรงกับพี่หนุ่มเลยก็ได้
ครับ
และราคาพิเศษนั้นก็ขอย้ำว่ามาคุยพี่หนุ่มตรงๆเลยดีกว่าหรือโทรมาหาพี่โดยตรง
อ่ะ ครับ
นะครับโทรมาอาจจะไม่ได้บอกแต่ถ้าแวะมาเนี่ยผมว่าราคาจะดีกว่านะฮะเพราะว่าพี่หนุ่มเรียกว่าเป็นคนที่ จิตใจดีมีน้ำใจอ่ะนะหลายๆคนก็รู้ว่า ถ้าขายได้ขายให้อ่ะ นะฮะอยากให้เขามีความสุขนั่นคือสิ่งสำคัญ
ครับ ครับ
นะครับทิ้งท้ายนี้อยากให้พี่ฝากอะไรถึงนักเล่นเครื่องเสียงบ้านเรานิดหนึ่งครับ
ครับผมว่าจริงๆแล้วถ้าใครรักในการที่จะดูหนังฟังเพลงนะครับเรื่องที่จำเป็นที่สุดเลยคือการทดลองฟัง เราทำโชว์รูมไว้9ห้องเนี่ยเพื่ออยากให้ทุกคนมาทดลองฟัง
อืม
ฟังเขาว่ามารีวิวว่ามามันไม่เหมือนสัมผัสเองเพราะทุกคนรสนิยมไม่เหมือนกัน
อืม อืม อืม
รสชาติที่ชอบไม่เหมือนกันหูเราก็ไม่เหมือนกันความชอบเราไม่เหมือนกันแน่นอน
อืม อืม
TheaterHouse ครับทำห้องโชว์ณตอนนี้น่าจะเยอะที่สุดในโลกละ
ครับ
เราก็มีหลายแบรนด์นะครับไว้รองรับให้ทดลองฟัง
ครับ
เพื่อจะได้ตัดสินใจว่าจริงๆแล้วตัวเองชอบอะไร
อืม
แล้วเดี๋ยวให้มาจัดชุดมาอะไรกันเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งครับตอนนี้ก็ถ้าใครสะดวกเรียนเชิญที่ TheaterHouse บางบัวทองนะครับมาไม่ยากครับมาง่ายเรียนเชิญครับผม
วันนี้กล่าวขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามชมมาตลอดและรวมทั้งพี่หนุ่ม TheaterHouse นะครับ
ครับ
ที่สร้างโชว์รูมแห่งใหม่ของ TheaterHouse นนทบุรีดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราแวะมาฟังครับนะครับรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังขอมีความสุขในการฟังเพลงดูหนังและเล่นเครื่องเสียงด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ